เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดในโซเชียลกันเลยทีเดียว จากกรณีที่ทางนิตยสารชื่อดัง Vogue Thailand ได้หลุดสปอยล์อัลบั้มใหม่ของศิลปินหนุ่มแบมแบมกันต์พิมุกต์ซึ่งทางด้านแบมแบมถึงกับออกมาโพสต์ถึงเหตุการณ์นี้เลยว่า เสียหายผมนะครับ รอบนี้เตรียมมาเป็นปีนะครับทำให้แฟนคลับเกิดความไม่พอใจอย่างมาก และเรียกร้องให้ทาง Vogue Thailand ออกมารับผิดชอบโดยการติด #VogueTHApologizetoBamBam ล่าสุดทาง Vogue Thailand ได้ออกแถลงการณ์ต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งหมด โดยโพสต์แถลงการณ์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยสรุปได้ว่าทาง Vogue รู้สึกเสียใจที่สร้างความไม่สบายใจให้แบมแบมจากการสปอยล์อัลบั้มใหม่ก่อนได้รับอนุญาต เพราะทราบดีว่าศิลปินและทีมงานทุ่มเทให้กับอัลบั้มนี้อย่างมาก จึงขออธิบายว่าไม่มีเจตนาเปิดเผยข้อมูลของอัลบั้มนี้ก่อนได้รับอนุญาต ทาง Vogue ได้รับข้อมูลของอัลบั้มใหม่ผ่านทางไลน์เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งไม่ได้มีข้อจำกัดว่าห้ามเผยแพร่ หลังจากแฟนคลับเรียกร้องเรื่องนี้ จึงรีบติดต่อหาทางทีมงานของแบมแบมเกี่ยวกับเรื่องนี้ทันที ซึ่งทางทีมงานของแบมแบมได้แจ้งถึงการห้ามเผยแพร่ผ่านทางโทรศัพท์ครั้งนี้เป็นครั้งแรก และยอมรับว่าไม่ได้แจ้งก่อนหน้านี้ Vogue จึงลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งและแก้ไขใหม่ สุดท้าย Vogue ขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาเผยแพร่ข้อมูลอัลบั้มใหม่ของแบมแบมก่อนได้รับอนุญาต